สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เกี่ยวกับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเส้นใยไหมไมโครไฟเบอร์นะคะ ถุงมือสำหรับทำความสะอาดเครื่องสำอาง KD Care ตัวนี้นะคะ และไม่ได้ผลิตด้วยกรรมวิธีทั่วไปนะคะ ที่จะใช้แค่การถักทอเส้นใยไหมฝ้ายเข้ากันนะคะ เพียงแค่นั้นนะคะ แต่ว่าเรามีขั้นตอนในการผสมผสานเส้นใยไหมเข้าด้วยกันแบบเฉพาะถึง 410 เส้นนะคะ ซึ่งคุณเพียงแค่ทำให้ถุงมือชุ่มไปด้วยน้ำนะคะ ก็จะสามารถทำให้เส้นใยไหมไมโครไฟเบอร์นะคะ เหมาะสำหรับการเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางสิ่งสกปรกต่างๆ ที่คราบฝังลึกตามรูขุมขนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ถุงมือสำหรับ ทำความสะอาดเครื่องสำอางของ KD Care นั้นสามารถซักและนำกลับมาใช้ซ้ำได้มากกว่าถึง 2 ปีนะคะ นี่ค่ะ นี่เราจะให้ดูการถักนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บงานได้ดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่รูระบายนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ระหว่างการใช้นะคะ ว่าจะหลุดระหว่างการใช้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ นี่คือข้างในนะคะ จริงๆแล้วข้างในก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ มีรูระบายอากาศที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวแบคทีเรียสะสมด้วยนะคะ เราอยากมอบแต่สิ่งดีๆให้กันและกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ KD Care Asia นะคะ